มาอย่างวะ เออสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ในช่องมาสเตอร์เกม Channel นะครับ อีเวนต์เวนก็ได้แจกของมาใหม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น แว่นตานะครับ เราต้องรีบไปรับเลย ก่อนที่เวลาจะหมดนะ ผมรับไปแล้วนะครับ โอ้ยมันจะแหลกนิดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ ปื๊ดเดิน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  รีบเดินนะครับ ก่อนหมดเวลาแล้วบางของมันก็จะสุ่มเปลี่ยนไปนะ เออแล้วก็กดที่ลูกศรนะครับ แล้วก็จะได้รับแล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย